กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาพบพ่อกับน้องแหล่เด้อพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้ตอนเช้าๆประมาณแปดเก้าโมงพี่น้องโดย มามื้อนี้ก็ทางอ้ายจำม่ำเพิ่นก็ บ่ได้มาเพิ่นว่าตอนบ่ายๆเพิ่นแหละเพิ่นอันนั้น เพิ่นค่าไปส่งลูกเพิ่นจักอยู่ไสแหละพี่น้องเอ้ยโดย กะ อันนั้น เพิ่นว่าสิมาตอนบ่ายพี่น้อง โดยกะมื้อวานนี่กะทางน้องแหล่กะไปอันนั้นไปหับแม่อยู่เพื่อนแม่เฒ่าคำ ก็เลยอันนั้น บ่เห็นตอนเพิ่นอันนั้น เพิ่นมาส่งบล็อกพี่น้อง โดย บล็อกที่แม่แสงเพิ่นสั่งมามื้อวานนี้พี่น้อง กะ จักตะก้อนแหละพี่น้องเอ้ย โดยกะสิไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง เลยพี่น้องการ ย่างมาทางข้างพี่เลย มื้อวานนี้เขาเจ้าก็มาส่ง บานประตู กับแม่แซงเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ซื้อมาครบแล้วพี่น้อง เด้อ อันนั้นจะเป็นก้อนบล็อกที่ว่าเพิ่นมาส่งเมื่อวานนี้ ก็บ่ฮู้ว่ามีจักก้อนพี่น้อง เด้ ตัวเก่าก็เหลือน้อยหนึ่งนี่พี่น้อง ก็เหลือหลายก้อนอยู่ <laughs> ว่าก็ได้ ว่าน้อยหนึ่งว่ะ อันนี้ ที่คนมาไว้เมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย มือนี้กับฝนตกคือเก่าพี่น้อง ใครแน่แบบเห็ดหยังเด้นะอ่ะสบายดีน้องลิน โดย เห็นยังน้อทางนี้น้อสบายดีล่ะ
หมอใหญ่ เนี่ยเราจะคาดก่อน
โดย
แข้งขาก็เราตีบ่ได้
นี่พี่น้องประตูประต่าง อันนี้เนี่ยจะเป็นประตูทางหนาเลยอันนี้ เป็นทางออกทางหนา ใหญ่กว่าหมู่ สบายดีแม่
สบายดี
<laughs> โอ้เด็กน้อยก็ได้พี่น้อง เอ้ยเห็นยังนะ น้องดีก็อุ้มหมาหล่ออยู่พี่น้อง <laughs> โคกน้ำมาแล้วไปไหวเด้อ ป้าฝนเศร้าแล้วปะนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ เริ่มเบิ่งคือสีแดดเลยแหละเบิ่งนี่ น้องลิ้นเห็นยังอะนะคือโดนแท้น้อ คนบอกมาไหวเมื่อวานนี่กันหลายๆเติบ มาเบิ่งดูอันนั้นน่ะดีหัวจะน่ะล่ะไปเบิ่งให้ไว้
มาเบิ่งดู
มาพี่
มีทางทางหน้าเนาะ
แค่บันไดบันได เดี๋ยวจะบีบแห้ง
บุ่มบ่ฮะ บุ่มบ่ เดี๋ยวลองจับดูนะ เดี๋ยว เบื้องนี้เดี๋ยว มันแบบมันมันไข่ขึ้นซื่อๆแบบหนังเขาไข่แบบนั้นเลยเนาะ หนังหัวเขาเนี่ยนะ มันไข่นะมันเลยอันนั้นบุ่มขึ้น แต่ว่าทามน่ะก็บ่ได้เจ็บว่าเนาะซื่อๆอยู่
เมื่อคืนนี่บักฮำอันนั้น ประตูน่ะล่มทับเพิ่น
บ่
แม่นไหกากเลย
พากันอยู่แสงพี่น้องเลย
กินข้าวแล้วบ่เพิ่นละตีนี่
ยัง อย่าไปสลัดสลีนี่มีคนผู้พาไป
โดยพี่น้องว่านี่ก็โกได้ตัวนี้ แล้วก็ตัวเทิงตัวนี้ก็ยังพอแล้วยังประมาณสั้นหนึ่งพี่น้องเอ้ยดิ เมื่อวานนี่ก็พ้นตกมันก็บ่ค่อยแดดมันก็บ่อยากแห้งปานใด ถึงสิอยู่ห่มมันก็แบบมันก็แบบ แดดอยู่สังกะสีมันก็เห็นให้แห้งพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันบ่แดดมันก็บ่แห้ง ยังบานประตู บรรยากาศกะ จักสิว่าแนวใด สิว่าฝนสิตกก็บ่ตก มื้อนี้เมื่อกี้นี่ก็ ตกน้อยเดียวพี่น้องยิบๆซื่อๆ ดิ แบบยังเปียกๆนิดๆนึง ยังบ่ได้แห้งครับ เพิ่งทางหลัง ประตูนี่อัน บ่แม่นประตูหัวพี่น้องเอ้ยต้องได้แป้งใหม่พุ่นแหละ เพราะว่ามันอันนั้นเบิดแล้วมันดอกมันอันนั้นเบิดแล้ว
ยังไง เย็ดยังอีก
แม่เพิ่นก็ต้มอันนั้น ต้มอิหยังก็แม่แนวห่มมันหัวนะ
อืม
ห่มหัวให้น้องดีเปลือกแดง
เอา เอาอะไรมัน
ไปใส่ด้วยค่ะ
จะได้
อ่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
<laughs>
ได้ไหม
ฮ้อนบ่ดี
ฮ้อนเปล่าเอาเอาออกก่อนเอาออกก่อน
ฮ้อนก็
เพียงเพียงเพียง ฮ้อนก็ฮ้อนแท้ฮ้อนวะ
เบอร์เบอร์
หัวอีกบ่นี้
เขาฮ้อนเขาฮ้อนนะ
ปงย่อปงย่อก็ยังห้อนอยู่ก็ได้
บิดหัวไปบิดหัวมาอยู่เนาะ
เขาสั่นในบันทีนะ
แซ่บบ่กินสมนะดี
แนวเงี้ยนะบ้า นี่ถ้ามันเศร้าบ่ได้ไม่ห้อย
น้องลิ้นหนังหันเป็นชั่วโมงนี่จักเพิ่นเฮ็ดหยัง สบายดีน้องละน้อย
สบายดี
โดยน้อง
สบายดี
พากันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ดี ดีเกม
หืม มื้อวานซืนนี่ก็เอาไก่มากับแม่เพิ่นพี่น้อง เพิ่นปล่อยไปเบิดแล้วบ่เนาะ เออผู้ ปล่อยไปเบิดเลยพี่น้อง ห้ำก็บ่กินซ้ำไก่นี่ก็ได้ แม่เพิ่นเฮ็ดคอกผู้เดียวเพิ่นมื้อนะ หินนี่ก็งามบ่ได้มีก้อนใหญ่เลยพี่น้องแบบ โอ้ ผักแห้งหินนี่ก็ได้ เด้ บ่ฮู้ว่าจักก้อนอันนี้พี่น้อง ตอนเขาเจ้ามาส่งก็บ่ได้อยู่ทำทางน้องแหล่ก็ได้ เวลาฝนตกกระทางก็เปื้อนจนเบิด ผู้ เพื่อรถที่เข้ามานั่นได้ก็บ่ได้ง่ายอีกพี่น้องเอ้ย ต้องได้เล็งซะก่อน โดยพี่น้องทางไอจะมั่มเพิ่นก็มาแล้วพี่น้อง นี่เต็มบิดว่าเพิ่นสิมาตอนเที่ยงแต่กะ โอเคเลยแบบนี้พี่น้องเอ้ยดิเรามาแล้ว คิดว่าเราอันไปส่งลูกเรามีแต่มีแต่ ทางเอื้อยหลายใหญ่เพิ่นไปส่งพี่น้องเอ้ย ก่อนบล็อกนี่
เบิ่งว่าละติ หึเสียบแล้ว มายังบอก
อันนี้ไอ้ธงเพิ่นบ่มัดบ่นี่
ยังบอก ยังบอก ตีแบบมันนี่ตีแบบจะเจาะเท
หัวอีหยังเนาะ
เอาไม่แป้นมันยังลงมือเด้อลงไหน ไม่แป้น ไม่แป้นเลย เออที่ตีแบบ มันเลย
เอา โอ้ยเพิ่นนี่เนาะ คิดว่าผู้ใดสิดอก ห้องน้ำห้องใน มัดเล็กกับขานี่พี่น้องเอ้ย ทางไอ้ธงเพิ่นมัด
หาแม่แป้นมาให้เด้อ เดี๋ยวเขา รถเราเริ่มแม่แป้นกันนี่ โพสเรารถแหลกกันสองอัน ที่แบบใส่กันนี่
เข้าไปเบิ่งข้างในกันพี่น้อง อืม
ได้บ่
ยัง ไม่เห็นเสือออกยัง
เก็บลงไว้นะนะอันนี้น้องๆนี่
เฮ้ยเป็นจ้าแม่แป้เดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่ง
เก็บอันนี้ไว้
จับได้ได้ได้
เอาไปคือบลงเบิ่งนั่นนะ
เก็บไว้นะ
นะ
บ่บ่มึง
เก็บไว้พวก ดินเจ้าเนี่ยเก็บไว้นะ
ตอกอันนี้ตัวนี้ตอกก็ได้ตัวนี้ ได้บ่ เอาเอาเสียงยังไงนะ ฮะคุณจะ
แม่แป้ได้
เป็นบ่
อืม
เป็นแตก
เรื่องมันสิรุดเนี่ย
พ่อเนี่ย
ว้าวเป็นตัว ผมไม่เคยเห็นเพิ่งนี้เลยเนาะเอาเพิ่งนี้ออกก่อน นะ
ยังไง
เห็นกันทีเลยบอก
เออทดสอง เล่นสิรุดอ่ะ
อยากจะคนตีลูกเตะ
โอ้ย โอ้ยก็ได้ เอาไปใส่น้ำ
วันไหนแรกดูถึงแค่มันต่อคนนี้เลย ถึงเลยว่าถึงตรงนี้บอก
ได้บ่ ยังลองดี ส่งคือเปียกเลย
ไปนั่งหน้าบ่
ได้บ่ บ่ เพราะแล้วมันเป็นหอยไปแล้วบ่อยากบ่ออกเลย
บ่เห็นเป็นหยังนะ
มันสิกีฬาเอาตอกขึ้นเทิงนี่
มีแต่อาแป้นออกซื่อ
ตอกขึ้นเทิงนู่นค่ะ
ได้บ่ เอาไม้อันนี้ออกเนาะตัวฉันครึ่งบานประตู ตอกให้มันเซิงๆก็พอแล้วเฮ้ยบานประตูมันสิขี้ลาย
นะมาจับอันนี้ให้จับไป มาจับที่บานนี้
ลงไปจับอยู่หลุมบ่
เอา
ไปลงหลุมบ่ เอ๊บ
อย่าลืม อย่าลืม เดี๋ยวขีดนะ มาด้วย ยกขึ้นแล้วนี่ ปล่อยแล้วมือมือทางกายแกออกมาแป๊บนึงนะ น้ำนิ่งนะบอก
นิ่งแล้ว
เออนิ่งเลยขีด ขีดเจ็ดมันเลย ไปย่างไปพุ่นเลย อัดไว้อีกลูก
มึงเนี่ยอย่าขึ้นเทิง
ยกขึ้นมาเลย เบิ่งนะ บ่อัดเด้อหูมันเด้อบ่อัดเด้อ เอาเด้อ เออขีด เออ อะไรแบบนี้ เออ
ได้แล้วบ่ น้องวันดีก็อุ้มมา ได้แล้ว
แค่นี้บอก
โดยพี่น้องมาฮอดนี้ทางน้องเลก็สิขอลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง โดย โดยพี่น้องทางน้องแหล่ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อพี่น้องถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆมื้อนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พี่น้องโดย ขอกล่าวคำว่าสบายดี